สวัสดีค่ะร้านยางสมเกียรติราชาแม็กนะคะ วันนี้เราจะพาชม แม็กติดยางป้ายแดง กระทะติดยางป้ายแดง ทุกอย่างเลยที่มีอยู่ในร้าน แต่ที่เห็นด้านหน้านี้จะเป็นแม็กติดยางป้ายแดงปีสิบเก้านะคะ ขอบสิบแปด นี่เลย ยางบิดโตนนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ แม็กติดยางป้ายแดงเหมือนกัน นี่ชุดนี้ด้วย นี่สวยมาก แล้วก็จะมีแม็กคู่ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมิตซู แล้วก็จะเป็นอิซู ติดยางป้ายแดง เป็นแม็กที่ติดยางป้ายแดงมาแล้วเราก็ถอดออกนี่นะคะ ใหม่ๆสวยๆทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นแม็กมิตซูติดยางป้ายแดงเหมือนกัน ทางนี้ก็มี หรือว่าจะเป็นกระทะติดยางป้ายแดง นี่นะคะ เป็นกระทะติดยางป้ายแดง อันนี้อัปเดตของที่มีอยู่ในร้านทั้งหมดตอนนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้น่าจะมีของมาลงอีก แต่นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าพี่ๆพ่อค้าแม่ค้ามาตัดไปแล้วส่วนมาก อันนี้ก็ยังเป็นที่เหลืออยู่ ส่วนที่เห็นด้านหน้านี้จะเป็นเวล แม็กแต่งนะคะ มือหนึ่ง สวยมาก งานดีมาก งานดีงานสวยมาก อันนี้เป็นแม็กมือหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็น ที อี เอย เวล เอย อาร์ พี เอฟ วัน เอย อะไรต่างๆ เอย มีหมดเลยนะคะ นี่เราจะพาชม แล้วจะมาด้านนี้ก็จะเป็นของกระทะติดยางป้ายแดงนะคะ เป็นดันลอบ นี่สวยๆเลย ตอนนี้กระทะที่ร้านราคาถูกกว่าทองหนึ่งสลึงอีกนะคะ คือว่าถูกกันมาก ทองหนึ่งสลึงตอนนี้แพงมาก แต่กระทะที่ร้านราคาถูกกว่าทองหนึ่งสลึง กระทะติดยางป้ายแดงนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นคู่ตัวเชฟ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ ยางบิดโตน นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สาม เก้า แปด สี่ สาม นะคะ นี่แต่รุ่นนี้จะขายดีมาก อีสุตัวเตี้ย แม็กติดยางป้ายแดง รุ่นนี้ขายดีมาก มากี่รอบกี่รอบก็หมดหมดไวมากเลย แล้วก็จะเป็นนี่ทางด้านนี้ เป็นแม็กคู่ตัวเหมือนกัน มีมิซู มีอีซู มี ที อาร์ ดี มีทุกตัวเลยค่ะ หรือว่าใครจะสนใจเป็นยางเปล่า ติดยางหรือว่าเป็นยางใหม่ทางร้านก็มีนะคะ เข้ามาดูกันก่อนได้ค่ะ มีมีทุกตัวเลย เดี๋ยวนี้จะพาไปชมด้านล่าง ไปดูด้านล่างกันดีกว่าว่าด้านล่างที่ร้านมีอะไรบ้างตอนนี้ที่เหลืออยู่ ด้านล่างนะคะจะเป็นส่วนของมือสอง มือสองซะส่วนมาก จะเป็นแม็ก แม็กเปล่า แม็กติดยางมือสอง สวยๆทั้งนั้นเลย จะมีแม็กเก๋งหรือว่าจะเป็นแม็กตัวเตี้ยขอบสิบห้า สิบหกมีหมดค่ะ หรือว่าจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์แม็กเศษ พี่ๆท่านใดหาแม็กเศษเผื่อมาเจอที่ร้านนี้อาจจะมีก็ได้ อ่า จริงไหม นี่นะคะ แล้วก็อันนี้มี นี่คู่ตัวอีซู สวยมาก นี่ อันนี้จะเป็นรถเก๋งนะคะ รถเก๋งทั้งนั้นเลยนี่ ราคาถูกนะคะ ไม่แพงเลย